สวัสดีครับ รถไถเล็กอเนกประสงค์นะครับ วันนี้มารีวิวรถดัน พลังงานไฟฟ้านะครับ มาดูสเปคคร่าวๆคันนี้นะครับ ลูกค้า จังหวัดนครพนม อำเภอนาแกนะครับ สั่งมา ตัวรถนะครับ ก็จะมีสวิตช์กุญแจให้นะครับเป็นกุญแจ2ดอกเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นคันโยกใบมีดนะครับ ขึ้นลงนะครับ ใบดันนะครับ แล้วก็มีเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นกล่องควบคุมนะครับ มอเตอร์นะครับ brushless นะครับ 48 โวลต์นะครับ 800 วัตต์นะครับ กับแบตลิเธียมนะครับ 1 ลูกนะครับ เป็นคันเร่งที่เท้านะครับ ส่วนคันนี้นะครับก็จะมีเกียร์ slow นะครับ แล้วก็เกียร์ high นะครับ นี่ลงมาล่างเป็นเกียร์ low นะครับ ขึ้นบนเป็นเกียร์ high นะครับ เป็นกล่องเกียร์ สร้างเพื่อรถคันนี้เลยนะครับ มอเตอร์อยู่ด้านล่างนะครับ ล้อหน้านะครับเป็นยางเบอร์350ขอบ6นะครับ ยางหลังนะครับก็เป็นยางเบอร์400ขอบ10นะครับ ด้านหลังไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอุปกรณ์นะครับ ขับเคลื่อนสองล้อหลังนะครับ ใบมีดขึ้นลงเบานะครับ นี่นะครับ ขึ้นแล้วก็ค้างได้นะครับ เป็นระบบแมนนวลนะครับ ใช้มือโยก นะครับ คันนี้จบที่ 29,000 นะครับ ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ระบบพวงมาลัยนะครับ ระบบไฟด้านล่างนะครับ ใช้กับรถไฟฟ้าทั่วไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ มีอุปกรณ์สายซ็อกเก็ตให้นะครับ ส่วน อุปกรณ์อื่นๆนะครับ สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับ เช่นอยากเพิ่มขนาดแบตเตอรี่นะครับ เพิ่มอุปกรณ์ตัดหญ้านะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ สามารถเพิ่มเติมเองได้เองเลยนะครับ จะทำหูลากด้านหลังก็ได้นะครับ นี่ครับเอาไปใช้ในฟาร์มก็ได้นะครับ เสียงเงียบนะครับ ใบมีดนะครับ โค้งนะครับ ดันดินดีนะครับ ม้วนดินดี ก็ พื้นที่ด้านหลังนะครับ ก็ดันเล่นมาสักพักแล้วนะครับ ก็ใช้งานถือว่าได้ดีนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกใช้งานในฟาร์มนะครับ มันไม่ได้ใช้แรงเหมือนดันดินนะครับ เดี๋ยวมีวิดีโอให้ชมนะครับ ถ้าลูกค้าอยากเพิ่มเติมด้านหน้านะครับ เป็นไฮดรอลิกไฟฟ้าได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ แต่ลูกค้า ท่านนี้นะครับ บอกว่าอยากให้ใบมีดมันเคาะได้นะครับ เนี่ยแบบนี้ครับ ก็เลยจะไม่ใช้ไฟฟ้านะครับ ถ้าไฟฟ้ามันจะช้านะครับ ขึ้นลงช้าเคาะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวดูวิดีโอ การใช้งานนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาลองใส่เกียร์สโลว์นะครับ เกียร์สโลว์นะครับเลื่อนลงด้านล่างนะครับระบบไฟฟ้านะครับ แต่รถจะมีกำลังเพิ่มนะครับ